สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูมอสจะมาสอน เรื่องการป้องกันโรคนะครับโรคติดต่อนะครับเรามาดูโรคที่1กันเลย โรคไข้หวัดใหญ่นะครับ สาเหตุ และการติดต่อเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ไข้หวัดใหญ่ซึ่งติดต่อกันโดยการไอหรือการจามรดกันนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างภาพนะครับ การจามโดยปิดปาก จะไม่ทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายไปสู่คนอื่นได้นะครับ อาการนะครับหลังจากได้รับเชื้อ 1-3 วันนะครับจะมีไข้สูง ปวดศีรษะแล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไอเจ็บคอ โดยอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและเบื่ออาหารนะครับ ดังภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการนะครับ 1. เมื่อสงสัยว่าเป็นนะครับหรือมีอาการของโรคควรให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับ 2. ดื่มน้ำสะอาดหรือ น้ำต้มสุกไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะครับ 3. นอนพักผ่อนให้เพียงพอและห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ และอาหารที่ย่อยง่ายนะครับ
หรือน้องสอน
เช่นข้าวต้มโจ๊ก ต่อไปข้อที่5นะครับ ควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้
หาอะไรพี่
เช็ดบริเวณใบหน้านะครับให้ทั่วนะครับทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ ชุบน้ำและบิดนะครับลูบบริเวณหน้าอก พักไว้สักครู่นะครับแล้วก็เช็ดบริเวณแขนนะครับ พักไว้ที่บริเวณข้อพับนะครับและรักแร้ทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ เช็ดบริเวณขาโดยลูบขึ้น
พี่ว่าใส่สาย
และพักไว้ที่ข้อพับ และขาหนีบทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ
ไม่ค่อยดี
ลูบ เช็ดตัวบริเวณ
เองทำ
ด้านหลังคอด้วยนะครับจากนั้นเช็ดตัวให้แห้ง แล้วสวมเสื้อผ้าที่สบายไม่หนาหรือบางจนเกินไป
เดี๋ยวรอเปิดเทอมตอนเด็กก็เด็ก
ทีนี้เรามาดูการป้องกัน ติดต่อ ป้องกันการติดต่อและการแพร่กระจายของโรค 1. ไม่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วย 2. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน 3. ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้ง 4. หมั่นล้างมือด้วยสบู่ถูกต้อง ตามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการล้างมือนะครับครูหมอได้สอนไปแล้วครูจะไม่สอนอีกนะครับ 5. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือออก นอกชุมชนนะครับ 6. ผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องการอยู่ร่วมกับผู้อื่นและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอจาม โรคไข้หวัดใหญ่ก็จบลงไปแล้วนะครับต่อไป เป็นโรคตาแดงนะครับ โรคตาแดงนะครับสาเหตุ เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับ ครูขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับ โดยการใช้ ผ้าที่สกปรกหรือ มือที่สกปรกนะครับขยี้ตานะครับทำให้ตาติดเชื้อได้นะครับหรือ นักเรียน เล่นในน้ำที่สกปรกนะครับ อาการนะครับจะระคายเคืองตาปวดตาแสบตานะครับแล้วก็มีขี้ตามาก ลืมตาไม่ขึ้นนะครับ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการ 1. ให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับ 2. ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ขยี้ตาหรือเกาบริเวณตานะครับ 3. ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่น 4. ระวังไม่ให้ตาโดนแสงแดดหรือฝุ่นละออง 5. งดใช้สายตาเป็นเวลานานๆพักสายตาโดยการหลับตาเป็นระยะระยะนะครับ
คุณน้อยคะน้องต้นน้ำเอางานมาส่งแล้วคุณพ่อก็ถามว่ามีงานอะไรอีก อ๋อให้มารับวันอาทิตย์
ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอไม่
ก็คือรับ
ใช้มือ
จ้าขอบคุณนะคะน้องมะลิ
หรือผ้าที่ไม่สะอาดเช็ดขยี้ตานะครับ ไม่ใช้สิ่งของ เครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับ ไม่เล่นหรือคลุกคลีกับผู้ป่วยโรคตาแดงไม่เล่นในน้ำลำคลองที่สกปรก ผู้ป่วยโรคตาแดงควรหยุดเรียนอยู่บ้านและไม่คลุกคลีหรือใช้ของใช้ ร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆหรือคนใกล้ชิดติดโรคตาแดงนะครับ ครูขอจบคลิปก่อนนะครับเนื่องจากวิดีโอมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวครูมาสอนในตอนต่อไปนะครับ